ไปไปมามาช่องนี้จะกลายเป็นช่องรีวิวการ์ตูนไปแล้ว แต่เมื่อเจอของดีผมก็อยากบอกต่อครับ สวัสดีครับ ผมซิก วันนี้ผมจะมารีวิว trese ฆาตกรเงา 8 เต็ม 10 บวกแนะนำครับอนิเมชันเรื่องนี้นะครับ ดัดแปลงมาจากหนังสือการ์ตูนฟิลิปปินส์ครับ ซึ่งบอกเลยว่าตอนแรกที่ผมจะดูนะ ผมไม่ได้คิดอะไรมาก แต่พอดูไปเรื่อยๆดูจนจบเนี่ย มันเป็นการ์ตูนที่เกินคาดสำหรับผมเลยนะ เรื่องนี้เป็นเรื่องของหญิงสาวที่มีชื่อว่าอเล็กซานดร้า เตรเซ ซึ่งเธอทำงานที่เหมือนเป็นหมอผีอะมีหน้าที่คอยเคลียร์ปัญหาเกี่ยวกับพวกอสูรหรือปีศาจเนี่ยที่มาก่อคดีในเมืองที่เธอดูแลอยู่ รีวิวโดยรวมนะครับ ด้านงานภาพของเรื่องนี้นะ ถือว่าธรรมดาครับ แต่มันมีเอกลักษณ์กลิ่นอายเฉพาะตัวที่รู้สึกเลยว่า นี่แหละ คือประเทศฟิลิปปินส์อะไรประมาณเนี้ย และเนื้อเรื่องเรื่องนี้นะถือว่าเข้มข้นเล่นได้หลายมิติมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นด้านของการเมืองสังคม หรือชีวิตประจำวันของชาวฟิลิปปินส์เนี่ยนำเสนอออกมาได้ดีมาก มาพูดถึงรีวิวต่อเป็นข้อๆนะครับ อย่างแรกที่ผมชอบเลยคือ เนื้อเรื่องครับ การเล่าเกี่ยวกับอสูรเกี่ยวกับปีศาจการผูกปม การเฉลยปม เรื่องนี้ทำดีมาก แล้วมันจะมีอยู่ตอนหนึ่งที่ผมแบบชอบมากๆเลย ตอนที่เกี่ยวกับตำรวจครับ ถ้าเป็นสื่ออื่นหรือสื่ออะไรเนี่ย ถ้าหากตำรวจโดนพูดหรือเผยแพร่ความฉาวโฉ่ออกมาเนี่ย มันจะกลายเป็นเรื่องที่ร้ายแรงรุนแรงใช่ปะล่ะ แต่ในเรื่องนี้นะ แตกต่างออกไป เพราะไม่ว่าตำรวจในเรื่องเนี้ยจะทำเลวจะทำชั่วหรือทำอะไรเงี้ย มันจะดูเป็นเรื่องแบบปกติเลย ที่เหมือนแบบว่าคุณไปนั่งกินข้าวแค่เนี้ย คือแบบเหมือนเราสิ้นหวังกับความชั่วนั้นแล้วอ่ะ คือขนาดเผยแพร่ความฉาวโฉ่อออกไปให้คนอื่นรู้อ่ะ แต่มันก็ทำอะไรไม่ได้อ่ะ เข้าใจปะคนอื่นปิดปากเงียบหมดอ่ะ ขนาดตำรวจพวกนั้นไม่ใช่ตำรวจที่แบบว่ามีเส้นใหญ่เส้นโตนะ เป็นแค่ตำรวจระดับกิ๊กๆนะ มันสะท้อนเห็นเลยว่าสังคมวัฒนธรรมของพวกเขาอ่ะ มันเลวร้ายแค่ไหนเว้ย ถ้าหากตีความแบบลึกๆไปละแล้วไอ้คนเลวคนนั้นอ่ะ ก็ทำเลวต่อไปอ่ะ นี่เป็นเพียงแค่หนึ่งตอนที่ผมยกตัวอย่างมา ในเรื่องที่มี6ตอนเนี่ย เขาจะเล่นประเด็นที่แตกต่างออกไปกันอีก ซึ่งอย่าพลาดครับ ถ้าหากคุณชอบแอนิเมชันสายแบบ dark ๆเสพเนื้อเรื่องเนี่ย ผมแนะนำเลยว่าอย่าพลาดเชียว ต่อไปเป็นงานภาพครับ อีกส่วนที่ผมชอบนะ ต่อให้งานภาพของเรื่องนี้นะ มันไม่ได้สวยเท่าอะไรนะดาบพิฆาตอสูรหรือเรื่องที่แบบโด่งดังมากๆอ่ะ แต่มันเป็นงานภาพที่มีเอกลักษณ์ครับ คือคุณเคยเห็นเก้าอี้เกมมิ่งอยู่ในแอนิเมชันปะล่ะ เรื่องนี้ผมเห็น หรือต้นไทรอ่ะ ผมเคยคิดนะว่าต้นไทรอ่ะ หากไปทำเป็นแอนิเมชันอ่ะ มันจะมีรูปร่างลักษณะเป็นยังไง แล้วมาเรื่องเนี้ย ผมได้เห็นแล้ว มันจะมีอยู่ตอนหนึ่งที่เห็นภาพต้นไทรชัดเจนเลย แล้วเขาวาดออกแบบต้นไทรอ่ะ ดีมากๆ มันทำให้ผมรู้สึกว่าผมกลัวและกดดันที่เห็นต้นไทรต้นนั้นมากๆเลยอ่ะ มันดูมีความขลังความหลอนความที่แบบว่าเป็นการ์ตูนไสยศาสตร์อย่างชัดเจนอะอีกอย่างที่ผมชอบก็คือกำแพงที่มีแบบ อิฐแก้วอะไรเนี่ย ฝังไว้บนยอดอะที่กันขโมยเข้าอะประเทศไทยเราก็มีใช่ปะล่ะแต่ในเรื่องนี้ประเทศฟิลิปปินส์อะเขาก็มีเหมือนกันมันทำให้ผมคิดว่าอยากให้ไทยเราอะมีการ์ตูนดีๆอย่างนี้บ้างจะได้เห็นภาพอย่างเงี้ยโลดแล่นอยู่ในช่องทางออนไลน์หรือช่องทางต่างๆอะผมที่หัดทำแอนิเมชันแบบง่อยๆนะมันก็เลยรู้สึกว่าอิจฉาว่ะอิจฉาที่เขามีแอนิเมชันของตัวเองลง Netflix และคนทั่วโลกได้ดูอะไรประมาณนี้แหละ ต่อไปคืออย่างสุดท้ายที่ผมชอบครับ sound ประกอบเสียงเพลงเรื่องนี้ครับ บอกเลยว่า มันทั้งฟังดูขลังดูหลอนและแบบ ความลึกลับแบบสุดๆเลยอะพอ sound ดีเพลงดีเนี่ยมันก็ผลักดันไอ้แก่นเนื้อเรื่องของเรื่องนี้ให้มันดูเข้มข้นสยองลึกลับยิ่งขึ้นไปอีก แล้วบอกเลยว่าเพลงเปิดของเรื่องนี้นะ ยังหลอนติดหูผมถึงทุกวันเนี้ย ต่อไปเลยคือสิ่งที่ผมรู้สึกว่าไม่ชอบครับ อย่างแรกเลยคือ ช่วงท้ายของเรื่องครับผมรู้สึกว่ามันรวบรัดแล้วเร็วไปแล้วก็ what the fuck มาก <laughs> มันรู้สึกแบบมักง่ายไปเลยอะตอนจบอะอารมณ์เหมือนผมดูมวยอะ คนหนึ่งคือชก10ครั้งชนะ10ครั้งอีกคนคือชก100ครั้งชนะ100ครั้งซึ่งผมก็ต้องลุ้นต้องเชียร์ใช่ไหมว่าไอ้คนชนะ10ครั้งอะจะชนะไอ้คน100ครั้งยังไงไอ้คนชนะ100ครั้งอะ ดันลื่นเหงื่อตัวเองหัวฟาดพื้นสลบไปปลายยก3เลยแล้วแพ้ไปแบบงงๆอุตส่าห์ดีมาประมาณ 90% ของเรื่องแล้วดันมาตกมาตายตอนจบแบบโอ้ยมึนเลยแบบโอ้เสียดายเว้ย ส่วนอีกอย่างที่ผมไม่ชอบนะครับก็คือเขาให้เห็นมิตินางเอกอะอเล็กซานดราเนี่ยน้อยไปหน่อย ทั้ง6ตอนเนี้ยผมเห็นแต่นางทำงานแบบขยันขันแข็ง และเล่นประเด็นเกี่ยวกับอดีตที่อยู่กับพ่อกับแม่ตัวเองผมอยากเห็นมุมนางนอกจากนี้บ้างอย่างเช่นมุมผู้หญิงธรรมดาน่ารักน่ารักคนหนึ่ง ผู้หญิงที่ทำกับข้าวกินหรือไปเที่ยวหรืออะไรเงี้ยผมอยากเห็นมุมอย่างนั้นอ่ะของนางในเรื่องนี้บ้างแต่ใน6ตอนเนี้ยเขาไม่แสดงให้ผมเห็นเลย เหมือนเขารีบอ่ะรีบแบบให้มันเข้มๆไปเลยอ่ะผมคิดว่าเขาน่าจะเพิ่มมาอีกตอน2ตอนที่ได้เห็นมุมอย่างนั้นอ่ะของนางบ้างสรุปคือแอนิเมชันนี้นะครับเป็นแอนิเมชันที่ดีมากๆผมแนะนำเลยว่าให้ลองดูก่อนสักตอน2ตอนก็ยังดีหากคุณไม่ชอบค่อยปิดทิ้งก็ได้สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับขอบคุณครับบาย